สวัสดีครับพบกับ Arthopotena'Arto นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแต่งหน้าทำ Get Ready with Me นะครับก็คือจะไปเที่ยวสงกรานต์นะครับจริงๆก่อนหน้านี้เรามีการไปออกไปข้างนอกมานะครับก็คือไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะจ๊ะก็มีการแต่งหน้าแล้วนิดนึงนะฮะแต่ว่าแต่งไม่เยอะนะก็คือมีการลงคอนซีลเลอร์นะซึ่งเป็นคอนซีลเลอร์ของ Collection นะครับ Lasting Perfection Concealer ตัวนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ลงแป้งนะฮะเป็นแป้ง Seventeen นะครับ Satin Matte อันนี้ลงไปแค่แบบเป็นแปรงไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลงอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวซึ่งจะต้องไปเอา น้ำแล้วก็พับมาก่อนเดี๋ยวมาเจอกันนะครับก็คือช่วงเช้าเนี่ยเราลงครีมกันแดดไปเรียบร้อยนะก็ก่อนจะแต่งหน้าก็อย่าลืมลงบำรุงลง สกินแคร์ให้เรียบร้อยเนาะวันนี้รีบหน่อยนะครับเพราะว่านัดเพื่อนไว้บ่ายหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เลยบ่ายหนึ่งมาแล้วนะเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะกันน้ำได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าลงไว้ก่อนนะฮะหลุดก็คือหลุดช่างมันนะครับ I don't care นะจ๊ะก็จะเป็นSeventeen Satin Matte นะครับกับพับที่จุ่มน้ำมาแล้วก็บีบให้มันหมาดๆนะครับเน้นว่าหมาดๆนะจ๊ะแสงอาจจะสว่างไปหน่อยเพราะว่าซื้อไฟมาใหม่นะไฟอันเก่ามันพังนะจ๊ะเดี๋ยวจะใช้พับลงนะครับ กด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 เอานะครับหน้ามันจะได้แน่นๆ
You took
วันนี้เราจะแต่งแบบแซ่บๆหน่อยนะก็คือจะไม่เป็นธรรมชาตินะ ก็คือจะไม่เป็นธรรมชาติแค่นั้นแหละ
Yours to leave, but it won't keep me from this heart attack. And I'll try to care.
กดอะไรขนาดนั้นนะลงคอ
I never really knew that it was over.
จะใส่ชุดนี้แล้วแหละไปชุดเหมือนอาจุมม่า <laughs> แม่ยังบอกเลยว่าเหมือนอาจุมม่าคนทักเยอะมากก็เหมือนอาจุมม่าก็จริงแหละแต่ว่ามันน่ารักดีออกเนาะมีความเป็นอาจุมม่าที่น่ารักเนาะ ก็หลังจากลง Seventeen Satin Matte เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ Wet n Wild Contouring Palette Contour นะครับเป็น contour ตัวนี้นะครับใช้เหมือนเดิมนะครับก็คือเอาพับจุ่มน้ำแล้วก็ทำให้มันหมาดๆแล้วก็เอามาลงหรือว่าจะใช้พับตัวเดิมที่ลงกับแป้งเมื่อกี้ก็ได้นะครับทำเป็นการ contour นะฮะอาจจะไม่ติดมากเท่าไหร่ก็เถอะนะแต่ ลงไปก่อน ลงด้านหนึ่งแล้วก็เบนอีกด้านหนึ่ง แต่งไปก่อนให้สร้างfirst impression ที่ดีนะครับ ให้กับผู้ต่างๆนานานะ <laughs> แบบตอนเริ่มมาคือหน้ามันขาวมากใช่ไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง โอเค ปรับสีกล้องมาเรียบร้อยแล้วก็อาจจะแบบดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะมาไล่ดั้งนิดนึงนะฮะ นี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวดั้งก็ปังเกินไปนะ มีดั้งแล้ว ความอยู่ๆก็มีดั้ง Why I have ดั้ง เพื่อนๆไปเล่นไหนกันนะฮะ บอกกันด้วยนะ จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอก ก็แค่แบบอยากไปเดินเล่น ที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แบบอยากไปไหนก็อยากไปอะไรอย่างเงี้ย โอเค ต่อไปเราจะมางานตากันนะครับ เราจะใช้เป็นลิปจิ้มจุ่มนะครับ ลิป liquid เนื้อ matte นะครับ ของ 4U2 ในการลงในวันนี้นะฮะ ก็อยากลองลงสีพี่Cinnamon Girl อยากลองลงว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือสีมันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะฮะ จะลองลงหลังมือแล้วจะลองแต้มที่ตาดูนะครับ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาล dark ๆหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าจะลองลงดู สวยดี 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 น้ำตาลธรรมชาติ ดูไม่เวอร์บังดีเพื่อนๆ ไม่ใช่เล่นๆน้ำอยู่ไหลไหลออกมาเลย แต่ว่าเราเป็นพวกที่ ทำความเข้าใจสำหรับหลายๆอย่าง เรารู้ว่ายังไงมันก็ต้องหลุดนะ เราปลงนะฮะ เราก็เชื่อว่ามันยังไงก็ต้องหลุดก็คือหลุด นะ โอเค เราจะทำเป็นเบสสีตาก่อนนะฮะ มีความเอาลิปจิ้มจุ่มมาทำ โอเค เราลงเบสตาด้วยสีน้ำตาลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลงสีพี่ฟิโอนาริต้านะครับ สีออกชมพูเป็น dark ๆนะครับ แดงก่ำแดงเบอร์กันดี้ นี่จะลงแค่หางพอ นี่ตาจะประมาณนี้เฮ้ยแซ่บว่ะ <laughs> ต้อง blend ดีๆด้วยนะ ถ้า blend ไม่ดีนี่คือพลาดก็คือสยบจบทุกสิ่ง เราจะตบด้วยแป้งอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเซ็ตตัวนะครับ เนื่องจากมันเป็นเนื้อครีมนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแป้ง translucent นะครับ เป็น Oil Control Film Pad นะครับของ Cathy Doll หน้าโคตรดำมาตอนนี้ <laughs> ก็จะใช้อันนี้นะครับ ลงทับตรงตาของเราให้มันเซ็ตตัวนะคะ ก็คือใช้ พับที่โดนน้ำเมื่อกี้ มานะครับหมาดๆตอนนี้มันแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาทับตาเราให้มันเซ็ตตัว ทีนี้เราจะมางานแก้มกันนะครับ งานแก้มเราก็จะใช้สีพี่ฟิโอนาริต้าเหมือนเดิมนะครับ ในการลงในวันนี้นะ เฮ้ย รีบมากเลย ลงปุ๊บแล้วก็เบนก่อนเลย เดี๋ยวมันไม่ทัน วิสีตากับสีแก้มอันนี้เหมือนกันเลยอะ ลืมไปว่าทำไมเราไม่ลงพร้อมกันทีเดียววะ หมายถึงแป้งอะที่เซ็ต นะมาลงทีละอันกันก็แบบมันก็ลงเรื่อยๆดิ นะครับนี่ก็คือความไม่เป็นลำดับอีกแล้วนะครับเคยแต่งหน้าเป็นลำดับมั้งไหม ไม่มีการแต่งหน้าที่ มีขั้นตอนที่ถูกต้องเลยทำไมข้างนี้มันแดงกว่าวะ นะมาตรงจมูกนิดสำหรับงานปากนะครับ เราจะลงสีพี่ Cinnamon Girl ก่อนนะฮะ ลง ขอบปากด้านนอกนะครับก็คือลงบริเวณด้านนอกนะฮะทำเป็นเหมือนขอบปาก แล้วก็ตามด้วยสีของพี่ฟิโอนาริต้านะครับมาเกาทำไมลูกนะครับตัวนี้นะฮะลงเป็นเหมือนด้านในปากทำเป็นเหมือนติ้น แล้วก็ ombre ออกมา ใช้แปรง แล้วเดี๋ยวเซตแก้มอีกทีนึงกับแป้ง translucent ตัวเดิมก็คือ Oil Control Film Pack Cathy Doll นั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะลงทับ นี่ผู้หญิงแต่งได้นะตามนี้เลยนะฮะแต่งตามกันได้นะจ๊ะก็สำหรับ Get Ready วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะรีบไปมากเลยเพราะว่าเพื่อนนัดบ่ายหนึ่งนะตอนนี้เรายังอยู่บ้านอยู่เลยนะจ๊ะสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปเล่นน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาอัปเดตให้ดูว่าหลังเล่นน้ำเนี่ยเหลืออะไรบ้างก็คือจริงๆแล้วตอนเล่นรอบแรกนะคะคือไปเล่น2ที่ก็คือสยามกับสีลมนะฮะตอนที่ไปสีลมเนี่ยยังไม่มีแว่นกันน้ำนะครับยังไม่มีแว่นตัวนี้นะจ๊ะ ก็เลย มีการขยี้ตาเล็กน้อยนะครับก็ทำให้ตาที่เราแต่งไปเนี่ยมีหลุดไปข้างหนึ่งก็คือข้างนี้เพราะว่าตอนนั้นโดนฉีดเข้าเต็มตาข้างนี้เลยนะจ๊ะ ตาข้างนี้ก็เลยหายไปเรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นก็เล่นวนไปสักพักหนึ่งวนไปสักพักหนึ่งจนไปกินข้าวนะครับลิปก็หลุดนะฮะก็เลย เติมคือเราเอาเครื่องสำอางไปด้วยนะครับใส่ถุงแง้งไปนะฮะ นี่นะครับก็ใส่ไปก็นี่ก็คือหลังจากเติมครั้งที่2ก่อนที่จะไปสีลมซึ่งบอกเลยว่าสีลมโดนน้ำเยอะกว่าที่สยามมากนะฮะ ก็นี่ก็คือสิ่งที่เหลือนะนี่มีการขยี้ออกไปแล้วบ้างนะก็ถือว่าเป็นลิปสติกที่ทำได้ดีเลยนะฮะก็คือขยี้ก็แบบขยี้แบบนี้อ๋อเข้าตาน้ำเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีตบๆแค่นิดเดียวนะฮะส่วนแก้มเนี่ยก็ยังมีอยู่บ้างนะฮะซึ่งตอนเช้าถ้าดูต้นคลิปไปเราใช้ แป้ง Satin Matte 17 ตัวนี้ไปนะครับ คือทาไปนะ ถ้าเห็นตอนแรกเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็มีการเติมแป้งของ Translucent ลงไปบ้างเล็กน้อยนะฮะ ส่วนปากเนี่ย บอกเลยอยู่ทนมากชอบมาก คือโดนยิงปากบ่อยมากนะฮะ ส่วนที่คอนซีลเลอร์หรือว่าตรงตาเนี่ย ไม่รู้ว่ามันหลุดหรือเปล่าอ่ะ มันยังอยู่นะ มันไม่หลุด มันไม่หลุดนะคะ ก็ยังอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ที่ติดอยู่บนหน้าเราเนี่ย มันคือ makeup จริงๆ หรือแค่มโนขึ้นมาเองนะฮะ วิธีการวัดก็คือการใช้ remover ในการเช็ดออกนะจ๊ะ เรามาดูกัน เราจะเช็ดข้างหนึ่งนะ แล้วก็จะมาดูกันว่า เฮ้ย มันยังอยู่จริงๆเว้ยอะไรอย่างนี้ remover วันนี้นะครับ เราจะใช้เป็น remover ที่เป็นทิชชู่นะฮะ มันจะได้สะดวกสบายนะ หมายถึงเช็ดให้เพื่อนๆดูนะ คือถ้าเช็ดอันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปเช็ดแบบสำลีอยู่ดีนะจ๊ะ ก็มาเช็ดอันนี้ให้ดูก่อนนะ ซึ่งอันนี้เป็นcleansing tissue นะครับ จากไดโซนะฮะ ซึ่งราคา 60 บาท แล้วก็มันเช็ดค่อนข้างจะสะอาดเลยแหละนะ ประมาณ 2 แผ่นก็สะอาดแล้วนะ แล้ววันนี้จะมาใช้ให้ดูกัน แล้วก็จะมาเช็ดให้ดูว่า อี makeup ที่อยู่บนหน้าเราเนี่ย มันคือ makeup จริงๆ หรือแค่มาลองมโนขึ้นมาเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะแผ่มันก่อนนะ มันจะเป็นทิชชู่แบบนี้หอม เป็นกลิ่นส้มๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็ดแค่ครึ่งหน้าก่อน แล้วก็เราว่า contour เนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> ไม่อยู่กับเราแล้วนะจ๊ะนะครับ ก็เดี๋ยวจะเช็ดครึ่งหน้าแล้วกัน ครึ่งหน้านี้นะ 3 2 1 ปึ๊บ โอเค สิ่งที่เราสังเกตได้นะครับก็คือ ข้างเนี้ย มันมีบัช ที่เหลืออยู่เยอะนะครับ ซึ่งข้างเนี้ยมันหลุดออกไปแล้วนะฮะ หลังจากที่เราเช็ด ออกไปเนี่ยบ้างแล้วนะ จะบอกว่า มันก็ยังติดอยู่นะฮะ นะ นี่อันนี้คือครั้งแรกที่เช็ด เฮ้ยเพื่อน แป้งมันอะในส่วนของเรื่องแป้งเนี่ยเราว่ามันหลุดไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะเหลือพวกแบบ ที่เป็นอายแชโดว์นะครับ แล้วก็เป็นแป้งที่เป็นแป้ง translucent ซะมากกว่านะ ส่วนเรื่องของแบบตาเนี่ยยังติดอยู่นะ แล้วก็มีปากนะครับ แล้วก็มีสีของ ตานะฮะ ซึ่งตาเนี่ยทาสีน้ำตาลแล้วก็ทาสีม่วงนะฮะ ก็จะให้ดูเปรียบเทียบกันระหว่าง เช็ดเครื่องสำอางแล้วกับยังไม่ได้เช็ดนะ แป้งอะคาดว่าน่าจะหลุดจริงจังนะจ๊ะ ส่วนคอนซีลเลอร์เนี่ยยังอยู่ ดูยังไงก็ยังอยู่ ดูข้างนี้ดีไปนอนไหมอะข้างนี้ยังโอเคอะข้างนี้คนไปนอนนะแบบว่า ฝันดีข้างหนึ่งนั่นแหละ <laughs> นะ โอเคนี่ก็คือเช็ด makeup ข้างหนึ่งให้ดูนะครับ ก็ผลก็คือเครื่องสำอางยังติดอยู่เราไม่ได้มโนขึ้นมาเองเข้าใจ แต่ว่าแป้งเนี่ยหลุดจริงนะฮะเราสังเกตได้ตั้งแต่ เติมแป้งครั้งที่2เติมแป้งระหว่างวันนะมันหลุดจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าเราปลงแล้วเราปลงก็คือเราเข้าใจว่าถึงยังไงเราก็ต้องหน้าหลุดนะฮะเพราะว่าเราโดนน้ำเราไม่ได้แบบโดนแล้วก็เฮ้ยชุ่นใจแล้วก็สะบัดทิ้งเราก็ต้องมีแบบ เราก็ต้องมีอย่างนี้บ้างนะซึ่งเราก็ปลงแล้วเราก็เข้าใจใน ธรรมชาติของมันนะฮะมีพี่คนหนึ่งเขาเคยพูดไว้ว่า กันน้ำแต่ไม่กันมือนะครับถ้าเอามือปาดมันก็หลุดแต่ถ้าว่าเธอไม่เอามือปาดมันก็ไม่หลุดนะเป็นพี่ BA เขาเรียก BA ปะ BA ของคามาเขาพูดไว้นะ <laughs> เราได้ยินแล้วเราก็มา พยายามอย่าเอามือไปเช็ดนู่นเช็ดนี่อย่าเอามือไปเช็ดอย่างนี้เราแค่แบบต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 บได้นะพอแบบปาดอย่างเงี้ยแล้วก็ตบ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 เอาให้แบบน้ำมันกระจายนะนี่ก็คืออัปเดตหลังจากเราเล่นสงกรานต์เสร็จแล้วนะ มีความแบบอ้อเหรอ ส่วนคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในวันสงกรานต์นะจ๊ะก็ วิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe Like Share แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ Arthopotena'Arto ด้วยวิดีโอนี้มีเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ Fanpage ด้วยนะติดตามกันนะเพราะว่าช่วงนี้อัพบ่อยมากไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าเจอที่สีลมแล้วก็เจอที่สยามนะทักกันได้นะจ๊ะไม่กัด บ๊ายบายพรุ่งนี้เราจะไปสีลม <laughs> เรื่องจะบอกก็คือเสื้อผ้าตัวนี้แห้งไวมากนะครับเพื่อนๆถ้าใครอยากได้เสื้อผ้าที่แบบไปเล่นน้ำแล้วแบบ ตากลมนิดนึงคือแห้งก็คือเสื้อตัวนี้เลยนะครับซื้อที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับพูดดังไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่รู้ <laughs> นี่ มันแห้งแล้วตอนนี้คือมันแห้งแล้วไม่ต้องซักแล้วก็คือใส่ได้อีกเลยนะก็วิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับ ไปแล้ว <laughs>